สวัสดีค่ะพบกับรายการล่าหมุด Ep2 นะคะวันนี้ดุจอัปสรไม่ได้มาคนเดียวค่ะดุจอัปสรมีคนมาด้วยค่ะเชิญคุณอาศิระค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออาชีระจุฑาเทพ
วันนี้นะคะ Ep2 ของเราจะพาไปกิน
ก๊วยเตี๋ยวค่ะ
สุดต้น และร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยในใจของฉันมีหนึ่งและของเธอมีอีก
หนึ่งโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหน
ไปกันเลยค่ะ ขณะนี้เราอยู่กันที่สถานีสตางค์ก๋วยเตี๋ยวต้มเลือดหมูค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เรา recommend ว่าอร่อยอร่อยค่ะ
ชิมยังยังนิวอยากชิมยังอ่ะนิว
อยากชิมแล้วขันมาก
ดุจอัปสรและอาศิระจะไปชิมเข้าไปข้างในกันค่ะ สวัสดีค่ะเข้ามาอยู่ในร้านกันแล้วนะคะทุกคน
ค่ะเดี๋ยวเราสั่งก่อนนี่นะคะเขาก็จะเป็นใบเมนูแบบนี้ให้เราติ๊กนะคะ
นิวเลือกเลยเอาอะไร
ต้มเลือดหมู
อ่ะเลือก
หนึ่งอะไรอีก
เอาก๋วยเตี๋ยวต้มแห้งน้ำยำ
ได้เอาผักไหมคะ
ไม่ผักจ้ะ ที่ผักเดี๋ยวอ้วนเอ้ยอยากจะบอกว่าร้านนี้นะคะเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเนาะเขามีต้มเลือดหมูด้วย
ใช่ค่ะอร่อยมาก
คือกินแล้วเหรอ
เคยแล้ว
อ๋อเคยกินแล้วแล้วพามาอ่ะเดี๋ยวไปชิมกันนะคะทุกคน โมเอะโมเอะเที่ย
โมเอะโมเอะเที่ยงว้า
งว้าย
ยน่ากินมาก
นิว หิวแล้วว่าอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวแนะนำดี
อ่ะมาอย่างแรกเลยอันนี้นะคะคือต้มเลือดหมูค่ะก็เส้นเล็กต้มยำแบบน้ำแล้วก็เส้นเล็กต้มยำแห้งค่ะ
นิวได้ด้วยคนเดียวอ่ะขอถ้วยหน่อยค่ะพี่
ทันใจจริงๆร้านนี้
ได้แล้วค่ะทันใจเวอร์
เรามาชิมกันเลยค่ะอย่างแรกเราจะกินอะไรดีคะ
คือกินเส้นเล็กดีกว่าเนาะ
น้ำหรือแห้ง
ก็สีนี้น้ำค่ะ
โอเคค่ะกินก่อนเลยให้เปิด
นิว เอามาไม่เคยกินด้วยสิร้านเนี้ยจะอร่อยแค่ไหน
ไม่เคยหรอพลาดมากนะคะ
อร่อยเนาะนิวเนาะอร่อยยัง
ยังไม่ได้กินค่ะ
นิวเบอร์
เราจะบอกว่าเป็นต้มยำที่รสชาติอร่อยมาก
ยังไงบ้าง
คือเปรี้ยวพอดี
ยังไม่ปรุงเนาะ
ยังไม่ปรุงอันนี้คือไม่ได้ปรุงเลยนะคะอาชิม ลูกชิ้น
อุ้ย แจกโมเมนต์มาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากอร่อยเลยอ่ะต่อไปเลยค่ะแห้งบ้าง
ต้องคลุกก่อนไหมเนี่ย
คลุกเลยนิว
ได้นิว
ปกติเวลาแบบว่าอยู่มอเนี่ยกินร้านนี้บ้างกี่ครั้งแล้วคะพี่นิว
คือก็กินบ่อยนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินก๊วยเตี๋ยวค่ะ
เป็นคนกินเส้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ชอบกินเส้น เส้นเสีย <laughs> ไม่อยากเสียเส้น
อ๋อตลกมาก <laughs> เป็นเสีย
เออ
อ๋อหัวไวนะคะเนี่ยนี่นิวถ้ากินแบบไม่มีน้ำมีตับด้วยอ่ะขอกินตับจังเลยเพราะตับเขาให้มาใหญ่มากค่ะอันนี้
นี่ค่ะอันนี้เป็นหมูเด้งค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะราคาถ้วยละ50 บาทนิวถ้วยละ50ดูคิดเอา
หืม เหมาะกับเด็กมหาลัยมาก
จอสระอึ้งตึงโกน
อร่อยนะคะเนี่ย
อร่อยจริงมันไม่เคยเอาเลยอ่ะอร่อยมากละลายแล้วมันเรื่องละลายโกน
เออลองกินตับหรือยัง อร่อยไหม
ตับหวานเวอร์อ่ะกิน นี่ไง ถูกต้อง
รักนะ
<laughs> รักเหมือนกันอ้าวไปสุดท้ายเมนูที่พิเศษที่มันเป็นแบบว่าเราต้องสั่งมาด้วยอันนี้มันต้มเลือดหมูค่ะ อุ้ยในต้มเลือดหมูมีนี้นะคะ
มีอะไรบ้างคะอืม
เลือด อันนี้กระเพาะปั้นกระเพาะหมูเด้งมีผัก
ว้าย
จึ้งๆนะคะเป็นอุ้ยมีจีหมูด้วยอ่ะ อย่างแรกตักข้าว
อ่ะสอนกินหน่อยไม่เคยกิน
ตักน้ำซุป
น้ำซุปแล้วไงต่อคะ
แล้วก็แบบตักเล็กๆน้อยๆแบบอ่ะไส้หนึ่ง
ไม่กินเครื่องในอ่ะ
หมูเด้งไง
นี่ค่ะหมูค่ะ แล้วไงต่อคะ
อ่ะแล้วก็ตักข้าวแบบรวบมาแล้วอ้ำเลยสักคำอ้ำป้อน อร่อยนะ
อร่อยมาก
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนเนาะนิวเนาะ
หรอ
ใช่ขอตัวไปกินก่อนหิวแล้ว
เอามามาลูกมาลูกมา
<laughs> ไปนิวอิ่มปะ
หมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย
อิ่มมากค่ะอร่อยมาก
มาถึงตอนที่เราจะให้คะแนนกันดีกว่า
นี่คิดอยู่ว่ามัน limit เท่าไหร่อ่ะคะแนนอ่ะอาจจะได้ให้เท่านั้น
เต็ม10ละกันมาตรฐาน
เต็ม10ให้ 10เลย
นี่ก็ให้10เหมือนกัน
ไว้เท่ากัน
อร่อยมาก
ค่ะนิวต่อไปนะคะเรายังมีอีกหนึ่งร้านที่เราจะพาไปทานนะคะหนึ่งร้านนั้นจะเป็นร้านอะไรเราจะพาไปตอนนี้เลย
ค่ะ ร้านอะไรคะ
ยังไม่บอกชื่อ
อ้าว
เจอกันที่หน้าร้านค่ะไปกันค่ะนิว
หันมากจะพาไปกินก๊วยเตี๋ยวร้านไหนเนี่ย
ถึงแล้วนี่ไงตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านนะอยุธยา หลังมอแอบไกลแต่ไม่ไกลมากค่ะ
เป็นก๊วยเตี๋ยวอะไรคะ
I think this are ก๊วยเตี๋ยวโบ๊ทค่ะนี่คือก๊วยเตี๋ยวเรือค่ะนิว มาค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เข้าไปข้างในร้านกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรานะคะก็มานั่งอยู่ในร้านณอยุธยานะคะเป็นร้านก๊วยเตี๋ยวเรือเนาะพี่นิวเนาะก๊วยเตี๋ยวเรือแล้วเราสั่งไปออเดอร์จุกๆเลยสั่งอะไรนะ
วาย ก๊วยเตี๋ยวหมู
ได้
เอามา3ไซส์เลย S M L
โอ้ยใส่เสื้อปะแล้วก็นี่เราสั่งนี้มาด้วยนะคะ1ชุด
นิยมแซ่บหมูค่ะ
ค่ะ
ชุดละ120 บาท
เดี๋ยวเรามารอกันเลยดีกว่า
ได้ร้านนี้อยู่แถวไหนคะคุณขันหมาก
เดิน ตรงมาเลยจากหน้ามอร้านน่ะใหญ่มากนะเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตร้านให้ดูเลยนะคะ
ร้านอยู่ตรงใกล้ๆหอ
ขออะไรคะพูดเลย
ภูหลวงแมนชั่นค่ะ
นี่นะคะทาดา ค่ะ
เป็นร้านสีแดงนะคะสังเกตได้ง่ายมาก
ค่ะ
ร้านเนี่ยกว้างค่ะบรรยากาศดีมาก
ใช่ค่ะน้องนิวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมเมนูจุกๆกันเลยนะคะโอเค
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเสกอาหารกันค่ะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอนานกันนะคะ
แม่ว่าเอะเพียงเอาละค่ะนิว
ค่ะทำไมคะ
สั่งมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะละลานตาเวอร์
เดี๋ยวเรามารีวิวอย่างแรกกันดีกว่าก๊วยเตี๋ยวเรือก่อนเลยค่ะ
ได้เลย ก๊วยเตี๋ยวเรือนี่คือรสชาติเดียวกันหมดแต่แค่แบบแยกขนาดมา
นี่ อันนี้ไซส์ S ค่ะก็จะมีลูกชิ้นชิ้นหนึ่ง
เท่าไหร่คะ ก็15 บาทกรุบกริบ
ตับชิ้นหนึ่งแล้วก็หมูประมาณชิ้นหนึ่ง2ชิ้นค่ะ
เท่าไหร่คะ
15 บาท
ไว้นะคะต่อไปเขาจะเป็นไซส์ M ค่ะ
วาย
ไซส์ M อันนี้นะคะอยู่ที่ราคา30 บาทนะคะลูกชิ้นได้2อันค่ะแล้วก็จะมีตับมีอะไรว่าว
ต่อไปใหญ่หูใหญ่ละลานตาเลย
วานว่าเหมียว อย่างนี้คือ
ไซส์อะไรคะนี่
จุกกินทั้งหมู่บ้านไซส์ L ค่ะ50 บาทเองพี่นิวดูสิ
ว้า ว
นี่ค่ะแล้วก็เราก็มีเซตอะไรอีก
อันนี้เป็นเซตนิยมแซ่บ
ใช่เซตนี้ผมเซตเท่าไหร่ครับพี่นิว
120 บาท
ว้ายตกแค่อันละเท่าไหร่25 บาทเองเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมีอันนี้นะคะกากหมู
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นนี่อะไรเป็นหมูเนาะหมูชิ้น
หมู อันนี้เป็นตับ
เป็นตับหมูอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นหมูตุ๋น
อัน หมูปึกหมูตุ๋น
หมูปึกอะไร หมูปึกอะไรคะพี่นิว
หมูเปื่อย
หมูตุ๋นค่ะเรามาชิมอันนี้กันดีกว่า
อ่ะ
ซดน้ำก่อนเนาะ
ได้ค่ะ เป็นไงคะ
ค่ะอร่อยมาก
คือสลับนี่ไม่ต้องปรุงเลยไม่ปรุง
ไม่ปรุงไม่ชอบปรุงเหมือนกันอันไหนพี่นิวลองชิมแบบไม่ปรุงก่อนนะแล้วบอก texture รสชาติให้หน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
เส้นนะคะจริงๆก็คำหนึ่งหมดได้เลยใส่เอสเรากินเส้นก่อน
ยังไงวะ
คือเส้นเหนียวนุ่มมาก
เออเรามา
รสชาติกลมกล่อมคือเขาใส่พริกมาไม่ได้เผ็ดเกินไปนะคะเราสามารถปรุงพริกเพิ่มได้ถ้า
เขาปรุงมาให้แล้วนิดนึง
ใช่ก็คือไม่ได้เผ็ดมาก
แต่วันนี้คือแบบชอบรสชาติจัดจ้านนะคะนี่อันนี้แบบปรุงจิ้มไว้เส้นแบบเส้นน่าอินเนาะ อร่อยมาก อร่อยเนาะ
อร่อย
พูด
สำหรับใครที่ชอบกินก๊วยเตี๋ยวเรือก็มากินร้านนี้ได้นะคะ เรามากินชุดเสร็จกันบ้างดีกว่า
เซ็ต
นิยมแซ่บ
แซ่บ
แซ่บกินก่อนตับ
ขออนุญาตชิมตับนะคะ
ชน
อาโชน <laughs> เป็นไง
อร่อย
อร่อยนะ
รสชาติมันแบบเหมือนยำเลยอะ
ยำอะไรอ่ะยำยังไงไหนว่า
มันแบบว่ามีความรสแบบเปรี้ยวหรือเปล่าจัด
อ่ะเดี๋ยวนี้ชิมหมูละกันฉันแบบฉันไม่อยากหมูเท่าไหร่ฉันจะกินกากหมู
อ่ะกินหมูก่อน อันนี้เป็นหมูนะคะ
รสชาติว่า
อร่อย
นะคะ ต่อไปค่ะกากหมูแอบชิมมาแล้วแหละคำหนึ่งเดี๋ยวชิมให้ดู
ว้าย
หอมมากแม่
จริงเหรอ อะไรชิมบ้าง
ไม่เชื่อชิม ไงเห็นไหมล่ะ
อร่อยมากอันนี้
ฮัน
คือใครมาต้องสั่งเซตนี้นะคะ นิยมแซ่บกินกับเพื่อนจอย
อันนี้เป็นหมูตุ๋นนะคะ
ๆค่ะ
รักใครให้ป้อน ยังไง
ขอบคุณค่ะ
รักไหม
รัก
ยังไงรสชาติ อ่ะบอกรสชาติเร็วเอาบอกรสชาติก่อนลูกอ่ะเดี๋ยวชิมลูกชิ้นเองลูกชิ้นล้วน อร่อยจบ
คือหมูตุ๋นเนี่ยเปื่อยเปื่อยพอดีเลยแล้วลูกชิ้นเป็นไงบ้างคะ
ขอโทษ ลูกชิ้นไม่มีแป้งเหมือนเป็นหมูล้วน
ก็คือร้านนี้ก็คือจะมีขนมถ้วยให้กินด้วยค่ะ
นี้ล่ะต้องมี
เราชิมก่อน
มาชิมได้ขอใช้ช้อนนี้เลยละกัน
อะไรนะเกลียดแจกจ่าย
น่าเกลียดไม่เป็นไรค่ะตักคำอำป้อน
คือหอมใบเตยกะทิมากตัดเลี่ยนได้สุด
เลี่ยนกว่าเดิมค่ะนิวจะบ้าขอตัวไปกินสักครู่หนึ่งค่ะ
12 seconds later.
เอาละค่ะคุณขันมา
อิ่มมากเลยอ่ะนิว
อิ่มไหมล่ะ
อิ่มจริงๆค่ะคือว่าวันนี้ก็คือแบบว่าคือทั้งอิ่มทั้งอร่อยแล้วก็คุ้มราคามาก
ถึงเวลาต้องให้คะแนนแล้วนะ
ให้คะแนนทุกอย่างเลยในวันนี้นะคะ20 ไปเลยภาพรวม
ภาพรวมว้ายเต็ม20
ใช่แล้วนิวราคาให้เท่าไหร่
นี่ให้10เต็ม10เลย
คิ้วขาวนะคะวันนี้ กินจนงอกอ่ะนิวรายการของเราวันนี้ก็คือ Ep2 ก็คือจบลงไปแล้วแต่เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนที่ขาย
เดี๋ยวเราส่งต่อให้น้อง
ตรีชดาเพชรรัตน์ไปสัมภาษณ์ผู้คนในมอว่าเขาเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนบ้างว่าจะมีร้านที่เราสองคนเนี่ยมากินบ้างหรือเปล่า
ใช
หรือว่าเขามี่ร้านเด็ดๆร้านไหนค่ะ
เพื่อเราจะไปกินตาม
สำหรับวันนี้ก็คือแอนละแนงเนาะ
ก็จะอยู่นะคะในจุดแอนนั้นแน่
วันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็กลับเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันนะคะ ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่เพื่อนๆชอบกันเนี่ยมีร้านไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อใบไผ่ค่ะ
ชื่อแพรค่ะ
น้องๆเคยกินก๋วยเตี๋ยวรอบๆมอหอการค้าหรือเปล่ามีร้านไหนที่น้องชอบไหม
มีร้านหนึ่งอ่ะหนูไม่รู้ว่าชื่ออะไรอยู่ตรงซอยนู้นอ่ะที่มันมีหลายๆเส้นอ่ะ
โอเคค่ะ เป็นเมนูไหนที่เราชอบที่สุด
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
ต้มยำค่ะ
โอเคค่ะ แล้วหนูล่ะแล้วเมนูไหนคะที่น้องชอบที่สุด
ชอบต้มยำค่ะ
เส้นเล็กต้มยำเหมือนกัน คือชอบกินเหมือนกัน แต่คนละร้าน
มาละ
โอเคค่ะ
ไม่ไปด้วยกัน
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะลุงชื่ออะไรคะ
ครับผมชื่อนรงศักดิ์นะครับ Security
ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยของเรานั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ
หนูจะมาถามคุณลุงหน่อยว่าคุณลุงมีร้านก๋วยเตี๋ยวรอบๆมอที่ลุงชอบไปทานไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวที่ชอบทานนะครับ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆที่ชอบกิน
ค่ะอยู่หลังมอใช่ไหมคะหนูก็เคยกิน
ถูกต้องครับ ครับผม
แล้วลุงมีเมนูไหนที่แนะนำไหมคะที่ลุงแบบชอบมากๆเดี๋ยวหนูจะลองไปซื้อกินบ้างจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
คือ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ได้ได้ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเติ้ลครับพี่
ค่ะน้องมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่น้องชอบไปกินไหมอะแบบแถวแถวรอบมอค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนครับตรงหลังมอเลยไป
อ๋อแล้วชอบกินเมนูไหนที่สุดคะ
ยังไม่เคยได้กินเลยครับ
อ้าวทำไมอะ
ไปทีไรเขาเลื่อนตลอดเลยพี่ไปทีไรเขาเลื่อนตลอดเลยพี่